ใช่ไหม <laughs> Mercury sulfide
มันเป็น ประมาณที่ใส่ไม่ต้องเกินเท่าไหร่
ไปอ่านในข้าวเมื่อกี้น่าอ่านเขาบอกว่ามันมีผลทำให้เกิด
กลุ่มอื่นก็ไม่ต้องอ่านไงเราอ่านให้หมดแล้ว
ไอเนี่ยเอ่อ
ได้ยัง
ไต
เอาให้หมด
ไฟบัสที่ไต
โอ้เม็ดเยอะมาก
กูจะทุกนิ้วอีก มะนาวเราก็ไม่ต้องเอ้ยถ้าเรามีมะกรูดเราก็ไม่ต้องใช้
ก็มันใช้ท่านี้ไปหมด
ได้ไหมร้อน เนี่ย
มือเล็กไงมือเล็ก
วางได้ไหมครับ
มันใหญ่ไปไหม
กินดีตอนนี้
นี่มัน
เดี๋ยวไปหาอันนั้นก่อนแป๊บนึง
ไม่เอา
ทำไมนิ้วมัน
เออเหมือนทำเลิฟเหมือนทำ
โดนอะไรมา นี่จับถุงเนี่ยแดงเลย ที่จับถุงมานานแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ตลกอะ
จับถุงตรงปากปะ
ตลกเหรอ
ไม่ได้จับนะ
ตลกอะตลกลองลองชิมไหมลอง
เออ
เม็ดเต็ม
แล้วเอาไปตากแดดนะ
เออไม่เต็มเลยเพื่อนรัก
สารอะไรสารอะไร
ใครอยากได้แม่สีบ้านแม่สีเรือนตรงนี้
ชึบชึบ
ใส่ปะ
อ่าโอเคจะแห้งกันได้แล้วได้แล้ว
นะได้แล้วครับ
เอา มีแต่เม็ด
และตอนนี้นะครับเราก็จะเทสิ่งที่เราตำลงไป
อ่าเทใส่เลย
น้อยไปไหมครับ
ไม่ไม่เคยเห็นใคร เก็บมะกรูดได้
น่าจะน้อยไปนะครับ
เอาอีกแรก
ต้องอาบน้ำเลยไหม
อ๋อ อ่าใส่เลยลูก ใส่อีก
เอออ้อเม็ดออก
ค่ะ ท่วมยัง ท่วมแล้วก็
โอเค แล้วเราก็จะเป็น
ให้มันแห้ง รอจนแห้งนะ
โอ้โห
แต่ไฟเรามันยังไม่แรง ไฟเอา
หลังจากนี้ก็รอจนให้มันแห้งนะครับ
จริงๆแล้วคิดว่ามันทำมาจากยาออกซิเดชันอะมันก็เลยลดฤทธิ์ได้ เพราะว่าเราใช้ความเป็นกรดคือแบบว่าคิดว่าเพราะว่ามันเป็นกรดมันก็เลย นั่นได้
เดี๋ยวลงคลิปนะ
Fake news fake news fake news ยังไม่มีหลักฐานนะครับ
อ่าไม่
ทำลองยัง ทำไงวะ สองลูกอะได้
ลมมาทางไหนอะเปิดหัน
อาจารย์มะนาวแพงไหมคะตอนนี้
ลูกละบาทสองบาทเอง
อุ้ยถูกแล้ว
ถูกมาก
ก็ก่อนแพงอยู่
อืม
เข้าไปหมดเลยครับ
เอาไปว่าเหลือๆไว้บ้าง
อุ้ยลองมาดมกลิ่นดู ตอนนี้กลิ่นฉุยมาก ได้กลิ่นปะ
มีกลิ่นไหมอ่ะ
น้ำตาลแล้วเริ่ม
อืม
แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มแรกเองนะ
อาจารย์ถุงมือไหมคะ อาจารย์
อุ้ยน้ำตาลแล้วอ่ะ
Professional
จะได้แห้ง
ใช้ความดู
ไว
ดูเป็นอะไรที่แบบใช้ความอดทนยิ่งกว่าการทำอาหาร
อุ้ยดำแล้ว
อ่ะหนูเอาน้ำมามะนาวมาใส่กับน้ำมะกรูด
อันนี้รอบสองครับ
อ่าแล้วก็
เท่านี้ก็พอหรือว่าต้องใส่อีก
ใส่มาทั่ว
เอาอีกไหมครับ
หนูเอามาอีกหน่อยเอามาล้างตรงนี้ไหม มันไม่ออกเพราะมันหนาไง
เข้าใจอืม
พ่อ
เออ
ที่จับพ่อ
โอ้ เออจะทำงานอะไรกันโอ้ย
มันเลอะข้างหลังไงข้างหลังพลิกข้างหลังนั้น
หัวมาเสร็จ
ทำไมค่อยๆหด
อ่ะล้างมาแล้ว
โอ้ยมันจะไม่
รอบสามครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็มีการเราว่าใช้ต่อ
เราคือผู้ที่ได้รับภูมิปัญญามา
เดี๋ยวปีสามน่าจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับรอบที่
รอบที่สี่ครับ
ขออีกหน่อยครับ
ยืดดิ
เราเราต้องไปเอาช้อนอีกอัน
ได้
เอามา
สวยงาม
อาริกาโตะครับ
เอาคนคนเร็วไหม
พักโนพักโน
รอบที่ห้าครับ
โนเนี่ย
อะไรอะไรกัน
อืม
เล่นดูคอนเทนต์ก่อน
แล้วน้ำประสานทองก็ยังใช้อยู่เออมีการใช้น้ำประสาน
อันนี้หกครับ
เป็นเป็นชื่อยาหอมบำรุงหัวใจเลยเหรอครับ
ทอง ใช่
อ๋อแต่ว่า
สูตรของอายุรเวทเอง
ยาหอมทุกตัวก็จะมี
เอา เอาเตาเข้าไปมันจะตกไอ้กระเบื้อง
หนูหยิบโอ้
โอ้โอ้โอ้
นั่นแหละเออได้เหรอ
รอบสุดท้ายรอบที่เจ็ดครับ
อุ๊ย
เย้
เย้เอ้ยเก่งมากทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจและการหั่นและปอกและเท
ซี วี ที
คนโบราณเขาเก่งเขาก็
กิน
มัน
เออ
แล้วก็สมมติว่าวิจัยออกมาแล้วเขาบอก
เพราะเวลาเราขึ้นทะเบียนตำรับยาค่ะเราต้องต้องเขียนให้หมดว่าเราต้องทำยังไงบ้างการลดฤทธิ์นี้นะ
มีหน้ามันเป็นกระทะได้เลยนะ
แล้วปริมาณที่ใช้ก็ห้าใช่อันนี้ได้แล้วค่ะก็ครบเจ็ดครั้งแล้วใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราก็ยกฝาหม้อดินวางไว้ตรงนี้นะคะ
กลางใน
โอเคหนูระวังร้อนโอเค
อยู่ที่ช้อนหมดแล้วหลังช้อนเต็มเลย
อนุขูดใส่นี่
แล้ว
มันแห้งแล้วมันก็จะแข็ง
เสร็จแล้วเราก็ถ้าเราจะให้มันมาเป็น
เป็นไง
อืมเหนียว
นะคะ
ถ้าถ้าใช้อะไรก่อนต้องเลือกใช้อะไรก่อน
มะกรูดก่อน